อ่ะตอนนี้นะอยากเจอกับน้องๆ Lovely Kids กันหรือยัง อยากแล้วนี่ แอบดูก่อนพร้อมไหมคะ อยากขึ้นเวทีแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนมาดูเสียงก่อนนะอ่ะอยากเจอ Lovely Kids ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอออ่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเดอะแก๊ง
วีคิสมาย
วันนี้เราก็จะมาแพ็คชุดหางนางเงือกส่งในกิจกรรม100,000 subscribe นะครับ
นี่นะคะ
สวยมากเลย
สีชมพูก็มี
น้องปิ้งช่วยพับกล่องเลยค่ะเริ่มเลยเนาะ
เนี่ย
ซึ่งกิจกรรมนี้เราแจกชุดนางเงือกของน้องนโม10 ชุดเลยนะคะ แล้วก็มีคนได้รางวัลนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้แพ็คเลยเนาะ
นี่เดี๋ยวเราจะใส่กล่องนี่นะ
ก็มี 10 คนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตามรายชื่อเลย คนที่หนึ่ง
อ่านไม่ออกค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
2
เดี๋ยวสิคะขอแพ็คก่อน
XL XL สีชมพู
ไป
ได้แล้ว
ได้แล้วหนึ่งกล่อง
สองอะไรเอ่ยสีอะไร
สีชมพู XL ค่ะ
สีชมพู
นี่ก็เล่นได้นะ แล้วก็ไม่ได้เคยขุด
ไม่ขอดู XL สีเขียว ไม่ขอ XL
ข้างในชุดนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย
หางนางเงือก
ชุดหางนางเงือก เสื้อ
กางเกงนะคะ มีกางเกงด้วย
กางเกง มี3อย่างนะคะ
หางนางเงือก
แล้วก็ กางเกง
เสื้อแล้วก็กางเกงนะคะ
กางเกงน่าจะเอาไว้ใส่ข้างใน <laughs> เสียใจ
ไม่ใช่
ก็อีก 1 2 3 4 5 6 6ชุดค่ะ
ใช่เหรอ
อันนี้อีกหนึ่ง
เนี่ย
7 XL สีเขียว
เขียวเหรอ
ส่วนคนที่ 9 กับคนที่ 10
8
8อีก2อัน ดึงออกก่อนแล้วก็กดกีตาร์กดนี้
ตอนนี้ก็เหลือชิ้นสุดท้ายนะคะ
ใส่หน้า ยากมากนะ เวลาจะได้แต่ละอันอะ
เหลืออีก2ชิ้นเราจะไปเล่นกิจกรรมอะไรดีคะพี่
ยังไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะ ใช่ใช่
2ชิ้นสีเขียวกับสีชมพู
เต้นเลย จะเอาตื้อตื้อดไม่ใช่
ขอเต้นดีขอเต้น โอ้
เดี๋ยวก่อนนะนี่ค่ะอันสุดท้ายแล้วนะคะ รางวัลนี่ อันสุดท้ายแล้วเหรออีกสองอัน
รางวัลที่ 10
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแพ็คชุดนางเงือก10ชุดยังเหลืออีก2ชุดนะคะเราก็จะเก็บไปเล่นกิจกรรม
กันในเพจนะครับ
ใช่ค่ะ
สีเขียวกับสีชมพู
เหลือ2อันนะคะ L กับ
L
LL นะคะ
L L
ไซส์ LL สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ในเพจนะคะ ก็ไปกดได้เลยค่ะ เราจะมีรางวัลแจกเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไลค์
กดเยอะๆนะ
กดเยอะๆเลย สำหรับเทปนี้พวกเราเดอะแก๊งวี
วีคิสมาย
คิด ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย love love นะคะ
บ๊ายบา ย love นะคะ
กดไลค์ด้วย
ไปเอากลับ
กดไลค์ด้วย